มาแล้ว เขาบอกว่าให้บันทึกวิดีโอตอนเปิดสินค้า เปิดกล่องสินค้าครับ เป็นอะไรมาดูกัน โอ้มาแบบกล่องโล่งๆเลยครับ ไม่มีอะไรห่อมาเลย <laughs> มีอะไรเอ่ย สาย Type C ทำไมมาให้มาอย่างนี้ ไม่ได้ให้มาในกล่อง Type C to Lightning แล้วก็ หูฟัง น่าจะเป็นของแถม ของอยู่ในซีลนะครับ KoorFly Support for you อยู่ในซีลอยู่นะครับ แทนแทนแทน มีที่จับโทรศัพท์ อันนี้มีสายแจ็ค สามจุดห้า ให้สองเส้นนะครับ Type C to Type A Type A Type C แล้วก็มีสายสัญญาณ C to C ให้อีก โอ้เยี่ยมเลย แสดงว่าที่อยู่ข้างนอกนี่คือนอกเหนือจากอยู่ในกล่องก็คือแถมมา Type C to Lightning หูฟังโอ้เยี่ยมมากเลยครับค่ายนี้ KoorFly ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง มีคู่มือใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ KoorFly สีเลือกเป็นสีเขียวดำมานะครับ มีแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบ combo นะครับ ก็คือตรงกลางใช้กับแจ็คใหญ่ได้ แล้วก็แจ็คไมค์ dynamic แจ็คใหญ่ ไมค์แจ็ค สามจุดห้า อีกสองจุด แล้วก็ Input เสียงลำโพง ออกลำโพง ไลท์หนึ่ง ไลท์สอง มีช่องชาร์จไฟ Type C แล้วก็ช่อง โอ ที จี โทรศัพท์ แล้วก็ พี ซี ไลท์ออก volume monitor อันใหญ่ ไมโครโฟน ปรับเสียงแหลมเสียงทุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ สามอันแหลมกลางทุ้ม บลูทูธ ปุ่ม power ลองกดดูติดไหม ไฟไม่มี ลองเปิดแล้วนะครับ กดแช่ไว้ เปิดไม่ติด ไม่มีไฟอะไรเลย เดี๋ยวต้องลองเสียบชาร์จดูก่อนครับว่ามันไฟเข้าไหม จะลองเสียบชาร์จก่อนนะครับ มาครบๆแบบนี้ ทำไมแบตเตอรี่มันไม่เหลือเลยเหรอ มันควรจะต้องมีแบตเตอรี่บ้างนะครับ power ตรงนี้นะครับ เสียบ power กดเปิด ก็ยังไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด อ้าว เสียบไฟชาร์จก่อนนะครับ ไฟหมดเกลี้ยงขนาดนี้เลยเหรอ นี่ปุ่ม power สี่สิบแปด โวลต์ ปิดไว้ก่อนนะครับ แต่ดูจากสภาพก็โอเคนะ หูฟังเสียบตรงนี้สองช่องนะครับ มีช่องเสียบหูฟัง สองช่อง วัสดุก็ถือว่าโอเคนะ เป็นพลาสติก อย่างดี ก็ต้องลองชาร์จไฟก่อนครับ เพราะว่า เปิดไม่ติดเลย เปิดแล้วไม่มีไฟเลย ขอให้ใช้งานได้ปกตินะ อย่าเป็นอะไรเลย ขี้เกียจเคลมคืนของ เพราะว่าเคยคืนเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วยี่ห้อนี้แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น KoorFly เค เอฟ ศูนย์สาม เขาจะมี เค เอฟ ศูนย์หนึ่ง อันนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เคยเคลมไป เค เอฟ ศูนย์สี่ ครับ ส่งคืนไป เพราะว่ามันใช้งานไม่ได้ อันนี้เปิดแล้วไฟไม่ติดเลยนะครับ เสียบชาร์จไว้ ถึงมันจะไม่มีแบตเตอรี่ ถ้าเราเสียบ power มันก็ควรจะต้องเปิดติดนะครับ มันไม่ใช่เงียบแบบนี้ ต้องรอลุ้นแล้วครับว่าเป็นยังไง แต่อุปกรณ์มาครบนะครับ ของอยู่ในห่ออย่างดี เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันจะใช้งานได้ไหม โอ้ จากสภาพภายนอกก็เรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเอาออกมาแล้วมันเปิดไม่ติด แกะกล่องแล้วก็เปิด กดเปิดก็ไม่ติดนะครับ แบตเกลี้ยงขนาดนี้เลยเหรอ ก็เอาสายชาร์จ มาเสียบนะครับ เสียบชาร์จ แล้วก็ไฟติดแดงๆนะครับ ก็กดเปิด ก็ไม่ติด โดยปกติแล้วเราเสียบชาร์จมันก็ควรจะต้องเปิดติดนะ หรือจะเกลี้ยงขนาดนั้นเลย ชาร์จไฟไว้ตอนบ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่า ลองดูว่าเปิดติดไหม ยังเปิดไม่ติดนะ เปิดติดอยู่ครับ เปิดติดแล้ว เปิดติดแล้ว เปิดติดแล้ว